สวัสดีครับ สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีประเทศลาวและหลวงปู่ทวด PrasitchaiSangjam หนึ่งสามสาม ครั้งที่ สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันเลยครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย PrasitchaiSangjam ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัจจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะ อาคาโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังอิเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะยานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจเกคาถาภาเสยามาติอาคาโขตาเทวตาเสยยะทาปินามะภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาปาหังปสาเลยะ ปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุ ระโตปตุระหังสุอคโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปาราชิตะสังกติ อาคาโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติ อาคาโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทะขีรังโอหะจัมมเนชาเตจรติสุทาวิมาลาจคุมตาสุตันตาสุสุนาคติ อาคาโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาคาโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมันทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปริมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยะไทปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตะมันทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปริมะเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยะทาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทลิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุษย์กัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนวิมาลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัตเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนัง เตสัมปตุระหุญาณังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสัตตมัทธ ขุงสหัสสังอสสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสูงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุทธาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสารเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาเวขาภูมากปิระวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมะวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสัทหสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปัสสสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทตารโถปัสสสติคันธปานังอธิปติ มหาราชายสันสีโสพุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจะที่สังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพัฒานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภารา อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรุณปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัจจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติกุมพัฒานัง ยักขานังอธิปติมหาราชายสันสีโสพุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะที่สังทัตตารโถทักขีเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุณปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัลละมานาอัถังสุวเนกปิราวัฏเวเตสังมายามิวิโนทาสา อาคูวัจจนิกาสทามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโถจะกินนุมันถุนิมันถุจะปทานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมันตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชโนคันทปาสหราชุภิโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหัตตจกากัมพลสตลาอาคูปยคาสหยาติภิ ยามุนา ทะตะรัฏฐา จะ อาคูนาคายะสันสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปะคา สะมิติง วะนัง เยนาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพาทิชาปักขิ วิสุทธิจักขุ เวหายสาเตวะนะมัชฌะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อะภะยันตทานาคะราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปยันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเตอิทิมันโตยสันสิโนกรกัญชามหาพิสมา อาสุราธานะเวขสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหสตจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาขะมงสัมมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัทากายสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวทูจะเทวาสหาลีจะอัสมาจะทูเวยามาจันทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานักขตานิ ปุรักขิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนังวสโวเสโทสักโกปะคะปุริตโททัสเตทัทากายาตเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะอันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกโมภิกุนังสัมมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมะคิริขาลิวะอริตกาจะโลชาจะภุมมาบุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวัสเวสิโนทัสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกโมภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสามนุสุธมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสันสิโน ทัสเสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกโมภิกุนังสามิติงวนัง สุกากลมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหาลกชามิสกาจะยสันสิโนทานะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภวิสติทัสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกโมภิกุนังสามิติงวนังเขมิยาดุสิตายามากันตกาจะยสันสิโนสัมพิตกาลามะเสฏฐาโชติมนาจะอาสวานิมาลจิโนอาคูอัฏฐาโคปเรนิมิตาทัสเสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนาอภิกโมภิกุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวะนิกายาสพเพนานัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคัจจุงเยจันเยสทิสาสหปาวุตชาติมัคคีลังโอคตินนะมานาสวังทะเขโมคสลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสพัมมโรกานังมหาพมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโสทัสเสสะอิสระอาคูปันเจกะสวัตติโน เตสัจจะมัชฌโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพัมมะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมัตติยังเอถะคันหัตถะพัทธะลาเคนะพัทธมัทุโวสัมมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตรมหัจจะสลังกตวนะเพลวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัค ฉัตตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสเกสาเนละเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะรงสุตวาพุทธสสาสนังวิตระเคหิปกกามงเนสังโลมัมปิชยงสัพเพวชิตะสังคามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสังวกเตชเนสุตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรมีสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตงคังคาจะสพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินาทีชัยยะชัยยะ คะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราช พลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสภีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันถก ชัยยะชัยยะคชคนนตุรงสุกะ ระภุชงสีหะ พยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเรสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะ ธรณีสัตตินสทาชัยยะชัยยะมังคราชรัตยาภวเคชัยยะชัยยะวรุณนยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรุณปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆ จะทัสสะปาโรจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคะลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมะระสะจะปาปิมโตปาราชโยโอโขสยัมโพธิมะเคปโมทิตาชัยยะตถา พรหมคณามเหสิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมโต อายังมรัสสะ จะปาปิมโต ปราชโย โอโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยะ ตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมโต อายังมรัสสะ จะปาปิมโต ปราชโย อุโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยะ ตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมโต อายังมรัสสะ จะปาปิมโต ปราชโย อุโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยะ ตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมโต อายังมรัสสะ จะปาปิมโต ปราชโย อุโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยะ ตถานาคารานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิ พุทธัสสะ สิริมโต อายังมรัสสะ จะปาปิมโต ปราชโย อุโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยะ ตถาสะ ตถาสพมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยันสุชยมังคะเล อปาราชิตะบัลลังเกสีเส ปัทวิโปคะเล อภิเสเกสัมพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนะสุนักขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุขิตังสุขโนสโมหโตจะสุหิถังพมจาริสุปทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขีนังปทักขีมัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขีนาปทักขินานิกตวานะละพันทันเตทักขิเน เตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโลคาสุขิตาหนทะสหสัมเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิคตา ทีฆายุกาสตาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะ ศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสันวัสสาวราหกาโลคา จุปัทถวาเตสังนิเวนิวาเรตุ จะสัมปทากายสุขังจิตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอนาคปิฏฐิกัสสะอารเมตระโขภิกขวาภิกขุอมันเตสิภิกขโวภทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตทะโวจะ อุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิก คติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวะรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปาทาวา ตถาคตานัง ทิตวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนันตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติ วิภชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนันตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหีลังอสังกุปปังตัง วิถานะ มะนุรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะในหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโจอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียง ราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้ว ดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของ เราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสัมมยามริตตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อะยังกาโย อจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฒ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมมีดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสสา เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิสุสรังกัมมังสัมเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโภนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิกตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปะมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพอะญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพอริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพอนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพสามิสามตินังสมิชฌตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโรเตทะวิหารมันทลีเถราจมัชฌานวกาจะภิกขโวจะสารามิกาธานาปติอุปาสกาคามาจะเทสาอิ นิขมาจะอิสลาสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสชชาตาอัฏฐ โวปปาติกานินญานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัมเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัพปะปุเนยามะธัมเมอริยะปัปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัมเพปิปานิโนพุทธสสาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุ วุธิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมธะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพปทา เทวตาอุย โยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีภวันโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสหนึ่งสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสองสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ จะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสห้า สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสหก สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสเจ็ดสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสแปดสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ขอข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโรคโศกภัยทั้งปวงอันตรายทั้งปวง ขอให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในการสวดบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ สาธุ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ